สวัสดีนะครับผมในวันนี้ก็จะมา มีสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมจำลอง Android บนคอมพิวเตอร์ ผมจำได้เลยนะครับว่าผมก็เคยทำเกี่ยวกับ เรื่อง จำลอง Android บนมือถือสมาร์ทโฟนนะครับผม โอเคแต่ว่า อันนี้ผมเพิ่งไปเจอมานี่เป็น Android เวอร์ชัน9ด้วย nox player นะครับผม โอเค ให้เดี๋ยวผม ให้เราทำการกด ดาวน์โหลด Android 9 Beta ก็คือใช้เวลานะ พอสมควรโอเคเดี๋ยวอันนี้ มาแล้วไหนๆมาแล้ว ก็คือกดเข้าไปได้เลยนะครับผม กดปุ๊บ กำลังเริ่มต้นโปรดรอสักครู่ กดติดตั้งปุ๊บ กด ปฏิเสธ ไม่ ต้องกดยืนยัน นี่กากบาทกากบาท คำว่ายืนยัน กดปฏิเสธ อย่างเดียว เดี๋ยวผมจะตัดไปแป๊บ หนึ่งนะครับผม โอเคเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วกด เริ่มได้เลยกดเริ่มได้เลยนะครับผม รอไม่นานนะครับผม รอไม่นานนะครับผม มันบอกว่าแท็บเล็ตกำลังเริ่มต้น กดปุ่มข้ามเข้าไป อันนี้ก็ อันนี้รอไปสักพักหนึ่งถ้าเกิด คนไหนที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คือโอเค อันนี้เราสามารถปรับแต่งตัวโปรแกรมจำลอง Android นี้โปรแกรมจำลอง nox player ให้เรากดฟังเฟืองตรงนี้ นะผม อันนี้กดฟังเฟืองให้ดูจากสีแดง โอเคปุ๊บ อันนี้ตั้งค่าคุณสมบัติ เอากำหนดเอง เอา10หัว 10หัว โอเค ประมาณ 900 เลยไหม ตั้งค่าความรายละเอียด ตั้งค่าความรายละเอียดนี่ อันนี้ก็ โอเค กดที่ตั้งค่าความรายละเอียด กดกำหนดเอง เอาความกว้างอยู่ที่ 480p ความสูงอยู่ที่ 960 โอเคก็ว่าไปเลยนะครับผม ให้เรากดขั้นพื้นฐาน โอเค อันนี้กดบูทรูทได้เลย อันนี้ผมไม่ชี้ดู โทรศัพท์มือถือกดคลิกที่โทรศัพท์มือถือ โมเดลเริ่มต้นจะเอารุ่นไหน เอารุ่น LG มีทั้งพวก Samsung พวกGoogle Pixel 2 เนาะ อันนี้เลขอีโมอีมี อันนี้ก็คือ Samsung อันนี้สามารถที่จะตั้งพวกหรือว่า Oppo Vivo Samsung Huawei เอาพวกรุ่น Xiaomi พวกอะไรอะ พวก iMobile นะผม โอเค แต่ว่าอันนี้ผมจะปรับเปลี่ยนเป็นว่าอะไรดี เสี่ยวมี่แล้วกัน I A O เสี่ยวมี่ อันนี้เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่ นี้น่าจะแบรนด์เสี่ยวมี่แล้วกัน A อันนี้ T11 Pro T11 Pro เนอะเฮ้ย อันนี้ก็ T11 P โอเค เสร็จเรียบร้อย เบอร์โทรศัพท์มือถือ อันนี้ทีม จะเอาอะไรดีก็เอา โอเค กดเก็บบันทึกการตั้งค่า รีสตาร์ททันที รอสักครู่ อันนี้มีลูกเล่นมากมาย โอเคนะครับผม อ่ะ นี่ไง อันนี้ก็อยู่ตรงด้านล่างเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คือโปรแกรมล่าสุด คล้ายๆกับ Android อันนี้ก็คือ ไม่ โอเค อันนี้ tool มี tool การตั้งค่า อันนี้มีพวกเสียง อันนี้มีระบบโหเนี่ย เกี่ยวกับแท็บเล็ต เนี่ยผู้ผลิต เสี่ยวมี่ อันนี้ Android เวอร์ชัน9ป่ะ โอเค เนี่ย Android เวอร์ชัน9ตัว P ตัว Pi เนอะหมายเลขบิน อันนี้กดไม่ได้ นี่ ตรงนี้กดได้ไหมโอ้กดได้จริง ขั้นสูงสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ก็มีอะไรประมาณนั้นแหละสำหรับอันนี้มันต้องใช้6 64 บิตนะ มี Facebook แถมให้ด้วยโห โอ้โห แม่เจ้าเอ้ย Play Store อันนี้เขามีคนถาม อันนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวคนถามมาว่า เฮ้ย เล่น Facebook บนโปรแกรมจำลอง Android ได้ไหม ก็คือเล่นได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ต้องล็อกอินหรอกนะครับผม โอเค เล่นโซเชียลในนี้ได้ครับผม อันนี้ก็คือลุงช่วยเขาใช้เอาเองครับผม โอเคเบราว์เซอร์เนี่ย TikTok ก็คือ ต้องโหลด Google Play Store เล่น TikTok บนโปรแกรมจำลอง Android นะครับผม โอเค อันนี้ปุ่มปรับเสียงอยู่ตรงนี้ครับผม อันนี้ปุ่มปรับแต่งตรงนี้นะ กดปุ๊บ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 นี่ อันนี้ก็คือกด3จุดก็มีตัวพวกซัน อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าแถบนำทาง แถบนำทางก็คืออันนี้คือกลับ อันนี้คือไปที่หน้าจอหลัก อันนี้คือไอตรงอันที่3มันคือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันนี้เขาเรียกว่าคือแอป Touch อันนี้คือจัดการแอปพลิเคชันล่าสุดนี่ อันนี้เล่น2จอได้นะ เนี่ย อันนี้ทำไมของ CPU Spectrum CPU Spectrum ก็คือขนาดโทรศัพท์มือถือที่เป็น CPU Spectrum ก็คือเล่น2จอไม่ได้ก็คือกับ Android 7 กับAndroid 8 Android 8 นี่ก็เป็น CPU Spectrum ที่ผมใช้อยู่เป็น Android 8 ก็เล่น2จอไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็เล่น2จอได้ โอเค อันนี้กดค้างไว้ก็คือ ไม่โดนดิ คล้ายๆกับของ vivo oppo อันนี้อุ้ยอันนี้เล่นได้อันนี้เต็มจอได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือ โอเค อันนี้ก็สามารถ เอาเนี่ยมันออกได้ โอเค ต้องขอขอบคุณ คุณเพื่อนๆทางบ้านนะครับผม ทางบ้านนี่ก็คือถ้าเกิดสงสัยมีปัญหานะครับผมก็คือ เล่นเกมบนนี้ก็ได้อันนี้เราก็คือกด3อันนี้กดตรงนี้อันนี้คือเต็มจอ เต็มจอก็คือให้เรากดปุ่ม ESC บนคีย์บอร์ด อันนี้ก็คือ ไอ้นี่มันคือที่ปรับแต่งโอเค ก็คือไป สามารถ เล่นเกมได้เล่นโซเชียล ดู YouTube บนผ่าน โปรแกรมจำลอง Android นะโอเคต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านนะครับผมก็คือ ขอขอบคุณกันด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรนานเลย นะ โอเคขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบาย